เพื่อนๆเหล่าเกมเมอร์ทุกคนล้วนแล้วก็มีเหล่า pro player ที่เป็นไอดอลของตัวเองกันใช่ไหมล่ะครับ บุคคลเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นที่สุดของวงการเกมในแต่ละเกมแตกต่างกันไป ถ้าหากให้พูดถึงพระเจ้าแห่งวงการ ซี เอส จี โอ ก็คงเป็น Simple หากเป็น Overwatch ก็คงจะยกให้ Fleta และ League of Legends แน่นอนว่าก็ต้องเป็น Faker แล้วถ้าเป็น Valorant ล่ะ เพื่อนๆนึกถึงใครกัน Max Mazanov หรือ Demon One ผู้เล่น Valorant ที่ในนาทีนี้เนี่ยไม่มีใครที่ตามดูการแข่งขัน Valo แล้วจะไม่รู้จักเขา ถึงแม้ว่าเขาจะมีประสบการณ์กับการแข่งขัน Valorant ในเวทีใหญ่ๆ ที่ไม่เทียบเท่ากับผู้เล่นคนอื่นๆ แต่ Demon One ก็สามารถพิสูจน์ให้ได้เห็นแล้วว่า เขามาเพื่อเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของผู้เล่นหน้าใหม่ ที่จะกลบดินฝังเซียนทุกคน อีกทั้งยังกลายเป็นไอดอลของผู้เล่น Valorant หลายๆ คนจากหลายๆ ประเทศ ด้วยประสาทสัมผัสที่ยอดเยี่ยมของเขา และ skill play ที่เดือดดาลนั่นเองครับ
Back corner, Ethan's going to trade out Leo. It ain't over yet, but maybe Chronicle, maybe not. Maybe it's Demon One. He's got the knives out. A two v two, Alpha and Chronicle to try and get Fnatic across the line.
Oh my God!
Demon One! He's trying to save them, but it's Alpha up against Demon now. Oh my God, God! This guy is out of this world. El Diablo's dead.
Demon One เขาโตมาในย่านบรูคลินที่นิวยอร์ก โตมาในครอบครัวที่มีทรัพยากรทั้งเงิน ทั้งพื้นที่ที่มีจำกัด เขาไม่มีแม้แต่ห้องนอนของตัวเอง และก็ใช้ห้องนั่งเล่นเป็นห้องนอน พร้อมมีเตียงเล็กๆ และคอมพิวเตอร์ที่เป็นของคุณพ่อเขา ซึ่งมันได้กลายเป็นมรดกให้กับ Demon One ทันที ที่คุณพ่อเขาเนี่ยไม่ต้องการใช้คอมเครื่องนั้นอีกแล้ว แล้ว Demon One เนี่ยก็ได้เริ่มรู้จักกับเกม First Person Shooting ครั้งแรก กับเกม Unreal Tournament ซึ่งเป็นเกม เอฟ พี เอส ยุคบุกเบิกเก่าแก่ แต่ก็ยังคงเปิดเซิร์ฟเวอร์มาเรื่อยๆ โดยอยู่ภายใต้การดูแลของ Epic Game และแน่นอนว่า Unreal Tournament เนี่ยก็เป็นเกมที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณพ่อ Demon One อยู่แล้วนั่นเองแหมเท่ากับว่าคุณพ่อนี่ก็เป็นสายเกมเมอร์เหมือนกันนี่นะ หลังจากที่ Demon One เนี่ยได้ลองเล่นเกมนี้ครั้งแรก เขาก็รู้สึกสนุกและอินไปกับมัน ด้วยความที่ไอ้เจ้าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส ที่ออกแนว Tactical และก็ยังเป็นเกมออนไลน์ที่จะต้องวัดฝีมือกับผู้เล่นทั่วโลก มันทำให้ไฟและ passion ของ Demon One เนี่ยเริ่มทะยานสูงขึ้นเรื่อยๆ จนตัวเขาเองได้มีโอกาสในการลงแข่งขันในเกมนี้ และนั่นมันก็ยิ่งเติมเชื้อไฟให้ใจของเขาเนี่ยรู้สึกตัวเองได้ทันที ว่าเขาเนี่ยมีพรสวรรค์ในเกม เอฟ พี เอส ถึงแม้ว่าคอมพิวเตอร์ของเขาในตอนนั้นจะมีเพียงแค่ สามสิบ frame rate แต่เขาก็ไม่ได้สนใจมันครับ เขาเพียงแค่พยายามฝึกฝนเพื่อที่จะขึ้นเป็นที่หนึ่งเหนือคนอื่นให้ได้เท่านั้นเอง
Fuck. Thank you, Reflex.
ในช่วงชีวิตของการเป็นนักเรียนในระดับ high school Demon One จัดสรรเวลาชีวิตให้มีความ balance ทั้งเรื่องการเรียน กีฬา และการเล่นเกม จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขาได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่า จนจำเป็นจะต้องหยุดพักกิจกรรมที่มีผลกระทบต่อเข่าทั้งหมด หลังจากนั้นเขาเลยตัดสินใจเล่นเกมทั้งวัน และมันก็คงไม่พ้นเกม เอฟ พี เอส ที่เพิ่งจะเปิดตัวไปในขณะนั้น นั่นก็คือ Valorant
Not just here in Bangkok, Thailand, but
Yay and Marv looking to cut off their rotations.
this is why. Oh my gosh.
Marv gonna last B.
What's he seen? It looks like the answer is no!
สามปีต่อมาในปี สองพันยี่สิบสอง มันคือจุดเริ่มต้นในการลงแข่งขันในเกม Valorant ของเขา Demon One ได้ลงแข่งขันเกมนี้ในทัวร์นาเมนต์ระดับ C ถึง B ต่างๆ บวกกับเป็นช่วงที่ตัวละครอย่าง Chamber กำลังติด meta ด้วย skill Headhunter ที่เสมือนว่ามี Guardian ติดตัวตลอดเวลา หรือไม่ว่าจะเป็น Tour de Force เป็น sniper ที่ชักไวและแรงดีดน้อย Demon One เนี่ยหลงใหลใน skill ของตัวละครนี้อย่างมาก Demon One ได้สร้างผลงานด้วยตัวละครอย่าง Chamber นี้ และก็บวกกับ Jett มันทำให้ชื่อของเขาเนี่ยเริ่มกลายเป็นที่พูดถึงในวงการการแข่งขันในระดับ C ถึง B tier นั่นเองครับ
Pushing them back, no util to be used in this instance. Already just starting to flood the way back into the site. Has to be the big moments, Demon One. This guy is just spectacular.
Get it down for now. Closing the gap though, you got to respect this man. A danger! A danger through and through! Demon One is in the server!
และแล้วจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตเขาก็มาถึง เมื่อเขาเนี่ยถูกเลือกให้เข้าร่วมทีม Evil Genius อีกหนึ่งองค์กรอีสปอร์ตขนาดใหญ่ในอเมริกา ในฐานะผู้เล่นสำรองของทีม Demon One จำเป็นที่จะต้องฝึกฝนอย่างแข็งขัน และจริงจังมากกว่าเดิม เพื่อเตรียมตัวที่จะเข้าร่วมการแข่งขันกับทีม Evil Genius จนมาถึงในวันที่เขาเนี่ยได้ขึ้นมาแข่งให้กับทีมครั้งแรก ในรายการ วี ซี ที สองพันยี่สิบสาม Americas League ในแมตช์นี้ Evil Genius ต้องมาปะทะกับทีมโจรอย่าง one hundred Thieves
There's a play.
A flash for Demon to peek out.
Demon One ผ่านบททดสอบในรายการแรกนี้จากทีมต่างๆ มากมาย จนเขาได้พาทีมเข้าสู่รอบเพลย์ออฟ Demon One ถูกเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางมากขึ้นจากในรอบเพลย์ออฟนี้ ด้วยความสามารถในการเล่น Jett ของเขา เขาสามารถวัดฝีมือในรอบนี้ได้กับทุกๆทีม ไม่ว่าจะเป็น เอ็น อาร์ จี หรือจะ Cloud ไนน์ จนผ่านมาสู่รอบตัดสินสายบน Demon One และทีม Evil Genius ต้องมาเจอกับ Loud อดีตแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง แต่ในแมตช์นี้นั้น Demon One เนี่ยไม่สามารถฝ่าด่านความเนียบของสุดยอดทีมจากบราซิลนี้ไปได้ ทำให้พวกเขาต้องตกรอบ และลงไปสู่รอบตัดสินในสายล่าง จนได้กลับมาเจอกับ เอ็น อาร์ จี อีกครั้ง แต่มันก็น่าเสียดายที่ Demon One เนี่ยไม่สามารถดึงฟอร์มของตัวเองออกมาได้ในรอบสุดท้ายของเขานี้ ถึงแม้ว่าฝีมือยิงของเขาจะไม่ได้ด้อยไปกว่า duelist ของ เอ็น อาร์ จี นั่นก็คือ Ardiis แต่ในสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เกมที่จะชนะได้เพียงแค่คนเดียว Demon One เนี่ยทนความร้อนแรงของ เอ็น อาร์ จี ไม่ไหว ทำให้เขาและกับทั้งทีม Evil Genius ไม่สามารถฝ่าด่านการแก้แค้นของ เอ็น อาร์ จี ไปได้ ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องจบลงไปในอันดับที่ สาม ของรายการนี้ไปอย่างน่าเสียดายนั่นเองครับ
There, Demon one with the knives, and now he's trying to make the most of it, but it just feels inexorable. Already they fall one after another, and that's six!
ในช่วงหลังของการแข่งขันรายการแรกของ Demon One มันก็มี feedback ในด้านลบต่างๆ มากมายบนโซเชียล ที่ถาโถมเข้ามาใส่เขาถึงวิธีการเล่น บวกกับมาตรฐานในการแข่งขันว่า ฝีมือของ Demon One นั้น มันยังคงเทียบไม่ได้กับทีมอื่นๆ มันทำให้ตัวของเขาและทั้งทีม Evil Genius เอง ต่างก็ต้องโฟกัส และฝึกซ้อมให้หนักยิ่งขึ้น มาต่อกันที่รายการถัดมาอย่าง VCT สองพันยี่สิบสาม Masters Tokyo ที่ทีม Evil Genius เนี่ยได้โควต้าการแข่งขันจากรายการ VCT สองพันยี่สิบสาม Americas League ในรายการนี้เรียกได้ว่า Demon One เนี่ยได้ออกมาเฉิดฉายอย่างเต็มที่ Evil Genius เนี่ยถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มการแข่งขัน B ร่วมกับอีก สาม ทีมที่เหลืออย่าง ดี อาร์ เอ็กซ์ ทีมมหาเทพสุดแกร่งจากเกาหลีใต้ FUT Esport ดีกรีที่ สาม ของ VCT EMEA และ Attacking Soul Esport หมามืดสุดแกร่งจากประเทศจีน ซึ่งทั้ง สี่ ทีมจะต้องมาประชันมือกันในกลุ่ม B นี้ และไม่เกินคาดครับ Demon One เนี่ยพาทีมเข้าไปถล่มทีมที่เหลือแบบเดือดพล่าน ทำให้ในรอบ group stage Demon One และ Evil Genius จบด้วยอันดับที่ หนึ่ง ของกลุ่มนั่นเองครับ
Smoke drop down, flash as well. Demon anticipating the swing, and that's just instinct.
เราไปต่อกันในรอบเพลย์ออฟของรายการเดิม เพิ่มเติมคือในรอบนี้เนี่ย Demon One เนี่ยมาเหนือจัด ซัดหมดไม่เลือกหน้า ไม่ว่าจะเป็นแชมป์โลกเก่าปี สองพันยี่สิบสอง อย่าง Loud ที่ Evil Genius ต้องมาเจอในแมตช์นี้ Demon One เนี่ยโชว์คมต่อหน้าแฟนคลับของ Loud อย่างเหลือเชื่อครับ เขาทำให้ทั้งห้องส่งรวมถึงนักพากย์ต่างต้องตกใจกับ play การเล่นของเขา ด้วยความนิ่งและความคมของเขาทำให้ภาพของการเก็บคลัชแบบนี้เนี่ยไม่ยากสำหรับตัวของเขาเองครับผม
Roll it back for me right now. Because this, I thought this was wraps, Mike. I thought this was wraps.
It should be. I mean, you can see Loud set up, even at the first smoke being invested. Loud look to execute this flank.
<laughs> What on earth? You got a smile from Ethan. That's saying something.
Beautiful stuff.
Demon One และ Evil Genius ทะยานเข้าสู่รอบชิงของสายบน ต้องไปเจอกับทีมสุดแข็งจากประเทศอังกฤษอย่าง Fnatic การแข่งขันเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้น แต่ทว่าในแมตช์นี้ Demon One ไม่สามารถเฉิดฉายได้เหมือนในหลาย ๆ แมตช์ที่ผ่านมา Demon One และ Evil Genius ในรอบนี้เนี่ยมาเจอของจริงเข้าให้ซะแล้วครับ
Before a Fnatic to find Derke.
Seals the deal on a third.
Demon วันเนี่ยต้องยอมในความเข้มของ Fnatic ทำให้ทีม Evil Genius ต้องพ่ายแพ้ไปในครั้งนี้ และแน่นอนว่าเส้นทางของ Demon วันในรายการนี้เนี่ยยังไม่จบนะครับ Demon วันและทีม Evil Genius เนี่ยตกลงไปสู่สายล่าง นั่นเป็นที่ที่ Demon วันปีศาจแห่ง เอ็น เอ ต้องไปพบกับ Something มหาเทพแห่ง Pacific ในแมตช์ชิงชนะเลิศสายล่างนี้ ระหว่าง Evil Genius ปะทะ Paper Rex ในแผนที่แรกอย่าง Fracture ถึงแม้ว่า Demon วันเนี่ยจะไม่ได้หยิบ Jett คู่ใจมาโชว์ เพราะในแผนของ Evil Genius ในแผนที่ Fracture นี้ จะให้เพื่อนร่วมทีมอย่างจอกิโมหยิบ Raze มาระเบิด site แทน Demon วันเนี่ยจึงต้องไปเล่น Brimstone แต่นั่นก็ไม่เป็นปัญหาของ Demon วันเลยครับ เพราะด้วยความคมและ sense เกมที่เฉียบขาด มันทำให้เขาเนี่ยสามารถเล่นตัวละครนี้ได้อย่างไหลลื่น นั่นเอง
Footsteps, they know exactly where he is. Flash and the repeat, the supportive util is just so.
พอหลังจากที่ Demon วันเนี่ยเอาชนะได้ในแผนที่แรก ถึงตาที่เขาจะได้เฉิดฉายกับ Jett คู่ใจในแผนที่ที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ และแผนที่ที่ ห้า ถึงแม้ว่า Demon วันและ Evil Genius เนี่ยจะแพ้ไปในแผนที่ที่ สอง และ สาม อย่าง Lotus และก็ Split แต่หลังจากนั้นในแผนที่ที่ สี่ และ ห้า พวกเขาก็สามารถเอาชนะมาได้ โดยในแผนที่สุดท้ายอย่าง Ascent Demon วันเนี่ยโชว์โหดด้วยการเก็บ kill ไปทั้งหมดถึง ยี่สิบแปด ตัว พร้อมด้วย play สวยๆจาก Demon วัน
Flood the way back into the site. Has to be the big moment. Demon One.
ทำให้ใน แมตช์ นี้ Demon วันเนี่ยสามารถพาทีมเอาชนะ
This guy is just
Paper Rex ไปได้ด้วยสกอร์ สามต่อ สอง แผนที่ด้วยกัน ส่งผลให้พวกเขาเนี่ยต้องขึ้นไปแก้มือกับ Fnatic ในรอบ Grand Final นั่นเองครับ
The shock darts at play. There needs to be the plan. There needs to be the fight for down comes garnetS. Paving the way on a thrifty.
แต่ทว่าโชคเนี่ยกลับไม่เข้าข้าง Demon วัน เส้นทางการคว้าแชมป์ในรายการนี้ของเขา มันไม่เหมือนกับที่เขาวาดฝันไว้ Fnatic เชือดคอ เอาชนะ Evil Genius ไปด้วยสกอร์ clean ๆ สามต่อศูนย์ แผนที่ ดับฝัน Demon วันและเพื่อนร่วมทีมของเขา ถึงแม้ว่าตัวของ Demon วันเองนั้นจะพยายามมากแค่ไหน แต่เขาก็ไม่สามารถฝ่าด่านยอดทีมจากอังกฤษนี้ไปได้ แต่ในขณะเดียวกัน ความพยายามของเขาก็คงให้เราได้เห็นติดตากันอยู่ตลอดการแข่งขันในแมตช์ตัดสินนี้ไม่ขาดสาย ปิดฉากเส้นทางในรายการระดับนานาชาติครั้งแรกของ Demon วันไปแบบสมบูรณ์ โดยตำแหน่งรองแชมป์ VCT สองพันยี่สิบสาม Master โตเกียวนั่นเองครับ
Man standing. And Fnatic, surely now, this moment is theirs. forty H P for Demon one. And they're just not letting him get that room. They're not entertaining the idea. Leo, the one to send him away again.
เส้นทางในปี สองพันยี่สิบสาม ของ Demon วัน มันยังไม่จบแค่นี้ครับ ต่อไปเป็นรายการระดับโลกของการแข่งขัน Valorant นั่นก็คือ Valorant Champions ที่จัดขึ้นที่ลอสแองเจลิส เป็นถิ่นของ Demon วัน และทีมของเขาโดยแท้ เรียกได้ว่าในรายการนี้ Demon One เนี่ยได้ฉายแววตั้งแต่การเก็บแชมป์ในรอบของ Group Stage ด้วยการตบทั้ง เอฟ ยู ที Esport ที วัน และ FunPlus Phoenix พร้อมทะยานเข้าสู่รอบ Playoff ด้วยเครื่องที่กำลังเดือดอยู่ในขณะนั้น ในแมตช์แรกที่ Demon One และทีมของเขาเนี่ยจะต้องไปเจอกับ Edward Gaming ทีมม้ามืดสุดคลั่งที่มีเด็กบ้าพลังอย่างเจ้าคังคังอยู่ แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาของ Demon One สักเท่าไหร่ครับ Demon One เนี่ยได้เข้าไปอาละวาดให้เจ้าคังคังได้เห็นว่าคนบ้าของจริงนั้นมันเป็นยังไง
Slow things down once again here. Oh, what?
Much pressure. Demon One from the depth. Demon One, and he, he's getting aggressive. Demon One fully unleashed. Bulldozers yet, but this would be insane. Demon One, alive and well.
Demon One พาทีมของเขาทะยานเข้าไปสู่รอบชิงของสายบน ในรอบนี้เนี่ยต้องมาเจอกับคู่ปรับเก่าอย่าง Paper Rex อีกครั้ง และนั่นมันก็เป็นการแก้แค้นของ Paper Rex ที่ Demon One เนี่ยต้องยอมให้กับพวกเขา Demon One และทีมของเขาเองได้พ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดาย ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องตกลงไปสู่สายล่างในทันที และต้องไปเจอกับคู่ปรับเก่าอีกคู่หนึ่งอย่างเลี่ยงไม่ได้ นั่นก็คือ Loud การพ่ายแพ้ให้กับ Paper Rex บวกกับเส้นชัยที่ใกล้เข้ามา นั่นทำให้ Demon One เนี่ยต้องดึงสติและสมาธิตัวเองกลับเข้ามาในการแข่งขัน หากตัวเขาเองทำพลาด นั่นหมายถึงจุดจบเส้นทางแชมป์ของตัวเขาเอง และเขาก็ทำได้ครับ Demon One เนี่ยที่จับเจ็ตคู่ใจมาแสดงศักยภาพแบบเรียกได้ว่าหยุดไม่อยู่จริงๆ ความร้อนแรงนั้นทำให้เกิดไฮไลท์มากมายนับไม่ถ้วน จนทุกๆคนเนี่ยที่ได้รับชมการแข่งขันอยู่ ต่างก็พากันอ้าปากค้างกับการเล่นของเขาในแมตช์นี้กันทั่วหน้า
In that match that we saw just earlier. And Demon One's been the highest performing player at Champions, still leading the way in terms of kill.
Demon One พา ทีมของเขาเองเอาชนะ Loud มาได้ ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องขึ้นไปชิงกับทีม Paper Rex อีกครั้งในรอบ Grand Finals และนี่ก็จะเป็นการวัดกันซึ่งๆหน้าเลยว่า ระหว่าง Paper Rex และ Evil Genius นั้น ทีมไหนจะได้เป็นที่หนึ่งของโลกอย่างแท้จริง ในแผนที่แรก Demon One เนี่ยจับเจ็ตคู่ใจลงไปอาละวาดอย่างบ้าคลั่ง สอนงานให้ Something ได้เห็นว่า Entry Fragger ของจริงนั้นมันต้องเป็นยังไง
To try and test or at least posture towards middle at the very beginning, taking over towards the top side of things to four. Whoa. Oh, come on! This guy is literally...
Demon One พาทีมของเขาเอาชนะมาได้ในแผนที่แรก ก่อนที่จะไปพ่ายแพ้ให้กับ Paper Rex ในแผนที่ที่ สอง อย่าง Ascent แต่นั่นมันก็เป็นปัญหาเพียงแค่ชั่วครู่ของ Demon One เท่านั้น Demon One เนี่ยพาทีมแก้เกม ตีกลับมาเอาชนะได้ในแผนที่ที่ สาม และ สี่ ด้วยความสามารถและความพยายามของเขา และเห็นผลครับ Evil Genius สามารถเอาชนะมาได้ด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง แผนที่ ส่งผลให้พวกเขาเนี่ยคว้าแชมป์แรกในปี สองพันยี่สิบสาม และเป็นแชมป์แห่งเกียรติยศ เพราะนี่คือเวทีระดับโลกอย่างแท้จริง และพวกเขาก็สามารถพิสูจน์ได้แล้วว่า พวกเขาเองคือที่หนึ่งของวงการการแข่งขัน Valorant
It's a three v three Still anyone's game here. Jinggg, the next to try and step into the ring. Demon one on the other side. Ethan's found Mindfreak is down to two. This could be it. Another chance for Jinggg. It's all over. E G are your Valorant World Champions.
และตัวของ Demon One เองเขาก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้แบบไม่มีข้อกังขา เพราะในช่วงแรกของการแข่งขันของเขาในนามทีม Evil Genius เขาเนี่ยยังเป็นแค่ผู้เล่นไร้นามในวงการ ไม่มีแม้แต่ชื่อเสียง หน้าตา หรือไม่ว่าจะเป็นการโดนดูถูกจากหลายๆ คนที่ติดตามการแข่งขัน Valorant ว่าตัวของ Demon One เองคงเป็นผู้เล่น tier C ที่อยากขึ้นมาหายใจหายคอกับคนอื่นๆ แต่สำหรับรายการระดับนานาชาติ ไปจนถึงระดับโลกแล้ว Demon One เนี่ยสามารถเอาผลงานมาโชว์ให้ทุกคนได้เห็นกันอย่างแจ่มแจ้งได้แล้วว่า ถึงแม้ว่าตัวของเขาเองจะเป็นหน้าใหม่ที่ยังคงไร้ชื่อไร้ฝีมือในวงการนี้ และประสบการณ์บินที่ยังคงเทียบไม่เท่ากับนักแข่งคนอื่นๆส่วนใหญ่ แต่เขาก็สามารถสร้างตำนานให้เป็นที่จดจำถึงฝีมืออันไร้ข้อกังขาของหน้าใหม่คนนี้ได้ ในนามที่ใครต่างก็จดจำ Demon One ปีศาจแห่ง Valorant เรามาถึงช่วงแจก In-Game Setting ของเจ้าตัวกันครับ ดี พี ไอ หนึ่งพันหกร้อย Sensitivity ศูนย์จุดหนึ่ง Resolution สิบหกต่อเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณหนึ่งพันแปดสิบ ส่วน Crosshair เนี่ยก็จะเป็นเป้าจุดนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาโค้ดเนี่ยใส่ไว้ใต้คอมเมนต์เด้อเอาไปใช้กันได้ ต่อมาเรามาดูเรื่องสถิติของ Demon One กันครับ Demon One เนี่ยมีเรตติ้งปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า จากทั้งหมด แปดพันสามสิบเก้า รอบที่เล่น สถิติอื่นๆ ก็ได้แก่ Average Combat Score อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหกจุดสี่ คะแนน Average Damage per Round อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดหก คะแนน และเปอร์เซ็นต์ค่า Kill Assist Survive Trading อยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ Demon One ยังมีอัตราการ First Blood อยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ตามมาด้วยเปอร์เซ็นต์ Headshot อยู่ที่ สามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ Demon One ยังคงเป็นคนที่มีpassion ในการแข่งขันค่อนข้างสูง เขาใช้เวลาตลอดทั้งวันในการซ้อม และก็พักผ่อนสลับกันไป ตัวของ Demon One และทีมของเขาเองเคยโดนดูถูกอย่างหนักหน่วง ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียง มาตรฐานของทีม แต่ในท้ายที่สุดแล้วครับ ตัวของ Demon One เองเขาก็สามารถพัฒนาขึ้นมาได้อย่างก้าวกระโดดจากความตั้งใจจริงของเขา นั้นทำให้ในปัจจุบัน Demon One เนี่ยถูกยกให้เป็นหน้าใหม่ที่น่าจับตามองตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสาม เลยล่ะครับ และสำหรับคลิป Demon One เราก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากข้อมูลตรงไหนเนี่ยไม่ครบถ้วน ขาดเหลืออะไร ทุกคนสามารถเข้ามาติชมเพื่อเป็นการปรับปรุงช่องของเราให้ดียิ่งขึ้นครับ หากผิดพลาดประการใดเนี่ยก็กราบขออภัยมาณที่โน้นด้วย วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ